อธิษฐานไปก็ไร้ผล คิดดีๆก่อนจะเอ่ยขอ คำอธิษฐานบางอย่าง ครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นคำอธิษฐานต้องห้าม 1. ขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติ การอธิษฐานแบบนี้ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจจะเกิดมานับถือคนละศาสนากัน หรือเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ สุดท้ายก็กลายเป็นทุกข์ 2. ขอให้มีคนรักมีคนเมตตา คำอธิษฐานนี้เหมือนจะดี แต่ส่งผลให้เรามีคนรักคนเมตตา ทำดีกับเราหลายคน ทำให้เราไขว้เขว ทำให้คู่รักเราไม่พอใจ ทำให้ความรักที่ดีพังทลายลงได้ 3. ขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใคร บางคนมักจะอธิษฐานแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา มีโอกาสที่จะพบเจอกันในชาติต่อๆไปอีก 4. ขอให้ทำอะไรก็ร่ำรวยประสบความสำเร็จ เราอาจจะหลงผิดทำอาชีพที่ไม่ดี 5. ขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ อธิษฐานแบบนี้ไม่ต่างจากการแช่งตัวเอง